ฟังลำนองอย่าห่วงอนอน ใน คืน นี้
แม่จ๋า
ฟังได้อยู่ว่า
ตั้งแต่อยู่ผ้าออกลูกมานี่ตั้งสองคน
เออ
เป็นบ่คอยแข็งแห้งปานใด
โอ้ยอยู่ผ้าเอ้ยตั้งแต่ผู้เดียวกูกับพ่อแห้งแล้วมึงออกสองคนนี่มันอันตรายทำไมอีอาดเอ้ยมึงเฮ็ดหยัง
ฮะ หยอกหลาน
หยอกว่า
แมนอ๋อ วู้
โอ้ย
จ้าเอ๋
มันบ่แม่นหมาได้
หลานบ่ท่าน
เฮ้ย
หลาน
ข้อแข็งได้น่ะเอ้ยอาร์ต
ข้อบ่ทันแข็งนะมันที่ข้อหักตายมึงก็ได้
โอ้ยลูกหมาตัวไหนมา
เอาลูกคนได้เอ้ยอาร์ตก็ได้เนาะลูกคน
โอ้ลูก ลูกลูกอันยุผ้าเนาะโอ้ยแม่ป้าก็ลืมโอ้ยเบิ่งได้ผุนน่ะเบิ่งเบิ่งมันยิ้มใส่ข่อยแม่
บนมันมักมึงติ
ว้ายยิ้มใส่แม่ป้าตีบ่แม่นมึงขืนใส่กูตีเนี่ย
อันยุผ้าเอ้ย ขันเมื่อยขันล่าบ่เป็นหยังเวียกเฮียนแม่เฮ็ดเองให้หน้าฟ้าสวนแม่เฮ็ดให้เพิ่นเองอีหลานอนซักก็ได้แต่ว่ามื้อนี้มันค่ำแล้วเด้เนาะ
วิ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 
เรื่องลูกเรื่องเต้านั่น
แมน อืม
อืม
อยู่ผ้าให้เอ้ยอาร์ตและน้องๆและอีแม่ซอยเบิงเด้อ
บ่ยากดอกหลานน่ะมันหูคือหยังมันบ่ห้องบ่ไห้
เอาเอ้ยอาร์ตคือเฮ็ดให้หลานห้องเดี๋ยวนี้เอ้ยอาร์ต
อย่าให้ อย่าให้ไหมล่ะ
เอาเอา
อย่าให้
อ้อยเอาอ้อยเอา
อย่าให้
อย่าไปบีบข้อหลานแม่เนาะเอ้ยอาร์ตก็ได้
อย่าให้ อย่าให้มันเป็นหยังจะให้เดี๋ยวนี้
บ่มันเหี่ยวติ
โอ้เศร้าแล้ว ขันบ่บายหำกับบ่เศร้า
โอ้ยมัน
เอ้ยอาร์ต
หลานผู้นี้เป็นจังซี่
อีหามึง
อย่าสะ
อืม
ก็ได้เนาะ
ไปกำข้อหลานแม่เอ้ยอาร์ตก็ได้ก็สิใจขาดตายซะละเนาะ
โอ้ยอย่าลืมข้าวอย่ามาเป็นแม่ไม้แม่เหมือนน่ะนะ
บัดนี้ล่ะคุณพระสิยกนี้ยกสินให้อยู่ผ้าเอ้ย
โอ้ยบายอีกพะนะ
หลานหายอีกแล้ว
มันว่าบายอีกพะนะ
หานก็มักบายได้หำเด็กน้อยนั่น
อือ หามหน่อยๆอืออือโอ้ยมีแห้งครับมีกเอาละ
โอ้อีหาเมือง
โอ้ยเป็นตาสร้างตอนนั้น ว้า
แน่
โอ้
ว
แน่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 
ยไอ้อาร์ตก็ได้เนาะ
ตายหลานกูตาย
จำเกี้ยวให้แน่จำเกี้ยวให้แน่โอ้ยหลานข่อยกระไดเอาอยู่ผ้า
จ้า
หยอกมันเบิดมือมันก็มีไง
เอาลูกกินนม
เอาลูกนอนสลามันเดือกมันคำแล้วมันสีเอวเออ มือนี่เฮาเฮ็ดงานเมียได้มือนี่
นี่ก็เป็นตาหักได้บักคำหน่อยนี่ก็บ่ปากบ่ติงได้นี่ก็ได้เฮ้อ
แม่
อันนั้นบ๊อบปากเลยนั่น
เป็นจังได เอ้ยอาร์ตคือกันฝากน้ำในเด้อแม่เด้อ
บ่เป็นหยังดอกพี่ผ้า
เลี้ยงง่ายอยู่ล่ะ
ซอยกันเบิ่งลูกเบิ่งหลานดีเนี่ยล่ะ
เอ้ย ไอ้ไผสิดูทอไม่ไงสาเดี๋ยวนี้เอาหลานน่ะ
เออ
เหลืออยู่หันน่ะเก้าคนพุ่นน่ะ มันกำลังไงอยู่เนี่ยกูส่งให้มันเลี้ยนอยู่เดียวน่ะ
โอ้ยขันเก้าคนนี่เบิดมือเบิดเว้นเจ้าคือสิบ่เฮ็ดหยังดอกเนาะแม่
เฮ็ดเป็นหยัง
ก็สิคือเอาแต่กันเบิดมือเด้อล่ะเนาะ
<laughs> อย่าเมือง คนละพอละเม
ตี
อีนี่ เอาเอานอนซะอยู่ผ้ามันคำแล้ว
สมมุติว่าเมื่อนี้เป็นเวลาก่อนกลางคืนพี่น้อง
พักผ่อน นอนสักก่อน
สาวยุผ้ากำลังกล่อมลูกนอนพี่น้องเหตุเกิดเหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับสาวยุผ้า
อันเดี๋ยวแม่สิไปนอนบอนก่อนเด้อ นอนอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะกูนอนนั่งเทิงบ่เปลี่ยนกูยานกูเหี่ยวใส่บอน
สำหรับค่ำคืนนี้สาวคุณ
ไหว้พระสักก่อนยังค่อยนอน
สุดสายใจพร้อมด้วยเจจืนวางแผนกันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เอามานอนพี่ก็ได้นอนน้ำแม่พี่ก็ได้
แม่จะทับหลานเด้อล่ะแม่
เออบ่ทับดอก
นอนดีๆเด้อล่ะแม่
แม่
เออ
ข่อยย่านผีหลอก ข่อยนอนน้ำเนี่ย
มึงยันเออเอานอนหันละ
เออ
หล่านอนอยู่น้ำกันเด้อลูกเด้อนอนนี่พอนอน
นอนแม่มันนี่แหละเนาะ
เอเอ
ก้อมข่อยน้ำแน่แม่
อีปอบมึงมิตรคอนกูที่ก้อมมึงนั่น
เอา
มึงเอาบ่เขาจี้นั่น
ก้อมข่อยน่ะข่อยบัดข่อยก็อยากฟัง
อัดดูว่ามันหน่อยๆมึงเนาะกระสอบปันกับบ่ปัน
อีแม่จะเว้ากันดังหลานสิตื่นหลานสิได้ยิน
โอ้ติเอาอูเอาเอานอนเดี๋ยวแม่ก็นอนคือกัน
ปากแห้งมันสิได้ยิน
โอ้ย โอ้ย ปวดเหี่ยวเมียมันจะนอน จะนอนก็ไม่ได้นอนเลย
เห็นกูแล้วเนาะเห็นกูแล้วเห็น
เหี่ยวเมียมันนี่ละโอ้ย
เห็นกูแล้วเนาะ
อ๋อ โอ้ย
อีกล้วยท่ามือ
หากินหัวมึง หากินหัวมึงเอ้ย
อุ้ยเศรษฐีเพจอะ โอ้ย
ทำบ่เหี่ยวบ่ได้นอนกูซะ ปวดแม่มันหยังจะโอ้กระรอกกระเดียโอ้ย
อัดอัดอัดมึงมึงถือเลขบ่
อ่า
มึงถือเลขบ่ มันออกสองเจ็ดกูซื้อสามเจ็ดไหม
ไปจังหันมืออื่นจังค่อยไปแม่ไปมืออื่น
เออเออว่าไปแล้ว
โอ้ย กูมาสูญแต่เนาะ
โจรขึ้นบ้าน
ไฟไหม
ไม่หยังล่ะแม่
ไฟไหมไฟไหม
ไฟใหม่ไฟใหม่ไฟใหม่โจรขึ้นบ้านไฟใหม่
ไฟไหมไฟไหมอยู่ใส่ไฟ
ไฟไหม ดับไฟใช่ไหม
แม่
ไฟไหม
ดับไฟดับ
อัดไฟไหม้ไฟไหม้อยู่ไสล่ะแม่
ดับไฟไหมแม่
โจรขึ้นบ้านไฟใหม่
ดับไฟ
ไอ้อาดไฟ
ไฟใหม่
ดับไฟ
ไหม้อยู่ไส
ดับไฟ
ดับไฟแม่ละ
เอ้า
เจ้าเป้าหยังเดี๋ยวนี้
ไฟใหม่
เอาเป่าไฟ
โอ้ยไปหาน้ำมาดับไฟ
ไฟใหม่ โจร
หาน้ำใส่
ไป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 
ใส่ละ
ไปทำไมไฟใหม่เฮือนเราเนี่ยเห็นบ่นั่นน่ะ
ไม่ยุใส่ที่เนี่ย
ไฟไหม้อยู่ไสเลยไอ้อาด
โอ้แต่ว่ามันใหม่เบิดละติที่นอนที่ซ่านอยู่จังไหน
เอามันคือบ่ถือกิน
เฮ็ดจังไหน
คันว่าไฟใหม่
ไปไหม
มันเหม็นหยังสนะ
แม่
เอ้ยอาด
ฮะ
ฝากไปบอกแล้วเร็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 ว
เหม็นเน่าหยังเดี๋ยวนี้
กูจังมาเดี๋ยว
ผู้แม่นทับจิงจกตายติเอ้ยนอนทับจิงจกตายแล้วบ่
หามึงเอ้ ยค่ะมันใหม่อีหลีหลานกูตายแท้ว่า
อุ้ยหลานนี่ล่ะพี่พ
คือเป็นกินจังสั้นเหรอ
สุด
อุ้มหลานไว้ดีๆเด้อแม่
ห้องอย่างเลยเนี่ยสุดพี่ว่าเจ็บหนี่เจ็บสินมาใหม่ๆ
อาร์ต มึงสวดสิ
ไอ้อาร์ตอุ้มหลานไว้ดีๆเนี่ย
ลูกเขาไป ใส่บังดูลงลูกเขาด้วยปาด
เป็นตาหักว่าพี่ไพ่
จ่าจืน
อันนี้ก็แมนค่ะขันที่สอนตาหักตาสร้าง
ลูกเขาเป็นตาหักแท้เนี่ย อุ้ยเป็นตาหยอก มันคือเจ้าเต็มแต่น้อยเท่าป้าจืน ป้า ลูกข่อยเป็นตาหักตาหักเป็นผู้ชายทั้งคู่พร้อมหมดเนี่ย
เป็นผู้ชายค่ะเป็นผู้ชายค่ะ
พี่ไพ่
โอ้ตัวน้อยๆนี่มันเป็นกระเทยซะบ่เนี่ย
เอาเป็นอย่างกระซ้างมาถอว่าจะมีหอม
ป้าเดี๋ยวเบิ่งลูกคนนั้นมึงดู ป้าคนนี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ดีใจว่าพี่ไพ่
สุดใส่ใจ
เอาว่า
ปาด
ไฟใหม่พะนะ
ลูกของเขาเป็นตาหักตาแพงคือเจ้าเทตาเนี่ยโอ้ย
อุ้ยเพิ่นก็มีลูกคือกันว่ะ
สุด มาฮอดนี่แล้วแต่นี่
เอ้า
มีหนังสุดจะฉี่ใส่กางเกงบ่ฮะ
ของเฮาคือเหม็นๆเดี๋ยวนี้
พี่ไพ่
ฮะ
จังหวะ
มึงเห็นหยังเดี๋ยวนี้หึ
ผู้ใดมาสุดฉี่จะเจอ สุดไม่ได้ฉี่นะพี่
มึงขี่ตีอัด
ฮะ
ขั้นมาลูกก็คือจังเสร็จถักสิต้นให้ดีแล้ว
บ่นะ
สุดพี่เบิ้งลูกของเจ้าแล้วแล้วพี่ขอเบิ้งลูกของยุพาก่อนเด้อแต่ว่า
ไปเบิ่งเลยค่ะ
เอ้ย
ลูก
ว่าแม่น
อาร์ต
ของเจ้านั่งหน้าหักสมีลูกยุพาที่ซ้ำใดมันวะ
เอ้ยอาร์ตโรงเรียนร้านขี่ใส่ผ้าบ่เอ้ย
ไปเลยค่ะพี่ไพ่
มันขี่ตีมัน
ยุพา
มันคือ
นอน แม่
คือกิน
แม่
ขี่ใส่บอล
เหม็นจังซี่เดี๋ยวนี้
จ้าเอาคุณ
ติ
เอา
พระเซินค่ะ
โอ้
สุด
เซิน
มาหอดห้องจังสี่ห้องรับห้องนอนจังสี่คือเหม็นไทยน่ะมั้งฮะ
กะจังว่าอนุญาตมันขี่ไทบอลบ่ท่านเนียน
กะจังวะ ว้ายอีแม่ก็ได้เนาะจะหลาน
ขี้ซื้อส่งที
ยุพา
ขี่จะได้บุ
พี่มาหอดบ้านหอดสั้นมาเมียจังสี่พี่ขอเบิ่งลูกได้บ่ฮะ
เหม็นโพดเหม็นพ่อ
เอาเอ้ยอาร์ต
หือ
ลูกคือเป็นจังซี่เอ้ยคือเป็นโตเขียวโตแหลงซี่
ว้ายคือว่าจังสั้น
เอา หนาคือบ่คือลูกอยู่ผ้ามันนี่เอ้ย
คือว่าจังสั้นเดี๋ยวนี้
มามามาให้พี่ขอเบิ่งก่อนเร็วๆ
เออแม่นอีหลีว่ะ
ให้เพิ่นเบิ่ง
คือเหม็นจังซี่แม่
จังว่าแม่ว่าเอา
แม่
มันแม่นบ่
ให้ไพศาลเบิ่งลูกนี่เป็นแม่ลูกของคุณนายสุดใส่ใจเป็นตาหักคืออย่างนี่แม่
เอาเอาเพิ่นมึงก่อน
อยู่พา
ให้เพิ่นเบิ่งก่อนละ
มาพี่ขอเบิ่งลูกของเขาก่อน
สิให้เบิ่งอยู่ที่เดียวนี้เอ้ย
อัน อันคุณพามืออื่นเขามาเบิ่งบ่ได้ตี
เอาเบิ่งมานี่ตัวน้องมาเมียเมียก็อยากหยอกลูกเนี่ยตัว
เออ ให้เพิ่นเบิ่งโลดละอือ
ผีไพศาลสิเบิ่งอีหลีบ่จ้า แม่
อืมอืม
แม่ลูกอยู่ผ้าตายแล้วติแม่
บ่ตายดอกตายจังไหนเมื่อคืนมันยังหันใจกูเว้ากัน
บ่ ยังหยอกมันอยู่เมื่อ
มันคือ
อยู่น่ะ
คืน
โตแลจังซี่เดี๋ยวนี้
อัน มันท่านท่าเข้มผิด
เอา มาเถอะพี่อยากหยอกลูกเดี๋ยวนี้พี่จะได้ไปพักผ่อนจะได้เห็นลูกแล้วพี่พ่อเข้าไปรับไปนอนสันนิษฐ์เนี่ยแม่
ผีไพศาลเอ้ย คันอายเบิ่งแล้วกะ
ไม่อย่างอีก
กับเบิ่งรถเด้ออายเด้อ
บอกเออคืออักอย่างเป็นมีความหมายอย่างสมองฮะมา
แฝ้วเบิ้งแฝ้วแล้วว่าเป็นจิตเดี๋ยวนี้
เจือนเออมันหนาคือเจ้าเลยนะเจือน
ไปไม่อาจเร็วๆกูตาย
แต่จะไปย้อนโอ้ย
พี่ไพ่
แล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
เป็นอย่างพี่ไพ่แค่แบบนั้นพี่ไพ่
ตายตาย ยอกมัน
เบิ้งลูกของเขาจริง
สั้น
มันคือเปลือยเอเลยใจเสียงฮะเจือนฮะอยู่พา
โกหกทางเพศสมิขีดตัว
ลูกของเขาคือเป็นจังสี่ฮะอยู่พาฮะ
ผีไพศาลเอ้ย ตอนหัวคำอยู่พากันลูกก็ดีดีแต่ว่าตอนนี้เป็นจังใดคือเป็นตัวเขียวตัวแหลอยู่พากับเบาหูคือกัน
อยู่พา เนื้อเมื่อลูกของเจ้าตายจังสี่แล้วพี่เคยเว่าแล้วบอกว่าถ้าลูกผู้ใดเป็นลูกผู้ชายนะพี่สิยกตำแหน่งแม่หลวงให้แล้วนี่ลูกของเจ้า ทั้งตายทั้งเป็นผู้หญิงอีกซ้ำนะสุดลูกของเขาเบิ่งที่ไหนฮะแล้ว
ลูกอยู่ผ้าบ่ได้เป็นแม่ยิ่งไหนลูกอยู่ผ้าเป็นผู้ชาย
แมน
เดี๋ยวลูกเจ้าคือเป็นจังสี่สนะ
แม่ ไปอาด
มันบางแรกยังเป็นผู้ชายอยู่เลยยังแข็งแรงดี
มันก็เป็นไม่ยิ่งบัดนี้เอ้ย
โอ้จักจีว่าคำไหนระบาดเนี่ย
นี่แหละเขาว่าคนบดับบอดี้
กูว่าต้องมีหยังเกิดขึ้นจัก
ต่อแหละ
ลูกเจ้าของเป็นผู้หญิงมึงจะมาวัดลูกเจ้าของเป็นผู้ชายอยู่บ่ฮะ
จัง
พี่สุสายใจเอ้ย ลูกผู้ชายลูกยุพาน่ะเป็นผู้ชายอีหลี
สองคนพุ่นน่ะ
ยุพาเป็นคนออกยุพาเป็นคนคลอดเป็นหยังยุพาสิบ่ฮู้จักเอ้ย
สุด
แมน
แต่ตอนหัวค่ำลูกยุพาก็ดีๆเอาไปมาลูกยุพาก็เป็นโตเขียวโตแลตายนี้จังสียุพาก็บ่ฮู้คือกันพี่ไพศาล
อยู่พา อย่าหามาเรื่องแก้ตัวผิดอยู่พา จืน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้บักสำราญมันไปใส่ฮะ
ณตอนนี้นะคะโมเมนต์มันฉีดตัว มีการโกหกวัดลูกเจ้าของเป็นผู้ชายจังสี่หลักฐานเห็นทนโถ
เป็นอย่างจืน
ฉันนี่ไม่อยากเล่าจะหาว่าฉันใส่ลาย
บ้าละจึง
อันลูกที่คลอดออกมาน่ะจะเป็นลูกคุณพาไพศาลจริงหรือไม่ฉันก็บ่จัก
เอา
เพราะว่า
ไอ้จืน
วาย
ท่านอย่ามาให้ฉันเมาค่ะให้ฉันเมาถ้าฉันอยากว่าจะโดนแล้วฉันเก็บกดไม่โดนแล้วแต่ฉันเป็นคนกลาง
บอกเลยจืน
ฉันไม่อยากให้เรื่องนี้นะหอดหูถ้าเกิดขึ้นในป่านนี้เลยฉันอยากเล่าให้ฉันเล่าซะแล้วค่ะ
เว่าเลยจืนฮะเว่ามาลดเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมันมีแล้ว
ความจริงก็คือความจริงล่ะจืด
ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงเพศชยา
วายบ่แมน
เชิญ รักและสู้กับ
เอาสำลานจังไหน
เอา
ไอ้จืนพี่
จืน
อีเจิน
สุดใจคือว่าจังสันนี่
ท่านพระ
อันนี้ฉันไม่ได้เล่า
เอ้ย
ไพศาล
นะคะ
อย่าไปเสียมัน
น้องสุดว่า
สุดมันเป็นความจริงบ่เฮ้ยสุดฮะ
พี่ไพ ในเมื่อนางอียุพาน่ะ มันสวมเขาให้จังสี่แล้ว พี่ไพน่ะสิเจ็บมันไว้อยู่บ่คะ
สุด
พี่สุดสายใจคือว่าจังสันเขาเป็นลูกแม่ยิงคือกันในพี่สุดสายใจ
ในเมื่อคิดจังสิพี่
แมน
บ่จริง
อย่าไปเสียมันมันปากเกี้ยงเว้าเป็นหูเหม็นเว้ามวนซุ่มนี่
อีนางยุพา
เราบักสำราญมันไปไปสังใดฮะแม่
จ้า
ในเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจังสี่แล้ว คอยว่า คอยจะเข็นนอกไส้ของคอยบักสำราญมันไปใส่เจิ้นไปเอาบักสำราญออกมาดูเจิ้น
อุ้มลูกไว้ก่อนค่ะ
สุดอุเบิง
สำราน มานี่ นี่มาแล้ว
แม่นหยังเดี๋ยวไอ้เจือน
มา
โอ้ตาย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 
ไอ้เจือน นี่มันเรื่องอีหยังเนี่ยไอ้เจือนฮะ
สำราญ เจ้าไปใส่มาบอกพี่มาโดยตรงฮะ
ไอ้ไพศาล สำราญกับเหตุเวียกอยู่ในสวน และมีเรื่องอย่างจัง จังห้องได้ยินหอดคุ้มใจผู้ไหน
อุ้ยบายบายบาย
ฮอดภูมิใจบายกัน นี่ซ้ำนี่กูเห็นจ้าแจ้งแล้วอีอยู่ภาก็คือกันฮะมึงตัวแหลก
โอ้ย
ไอ้ไพศาลนี่มันเรื่องอย่างกันฮะ
จะเหตุเมียจังสั้น
สำราญ เข้าใจว่าว่าเดี๋ยวนี้นะลูกของกู คือที่ลูกอยู่ภาอุ้มอยู่มันเกิดว่ามันเปเอเลยแล้วนะมันไม่แม่นลูกของกูมันเป็นลูกของมึงแม่นบ่ฮะ
ไอ้ไพศาล ไอ้เอาเรื่องอย่างมาเบา สำราญว่าเคยคิดกดทรยศต่อไอ้ไพศาลแม้แต่เทียเดียว
สำราญเสียแห้ง กูเลี้ยงมึงมาจนน้อยจนว่าใหญ่ฮะอีพออีเมตายไปกูก็ยังถนอมเลี้ยงมึงมาผลสุดท้ายมึงอยากได้เมียกูสบอฮะ
เป็นอย่างคือฟั
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
งความทางเดียว
โอ้ยไพศาลหูคาคาย จนเปิดนายกระทันหัน
อดเอาละ
เข้าร่วมกันบัดยามเผอ ดังเธอเป็นเมียน้อง ราชีมองย้ำหายไพศาลอายจนยืนสั่น
ค่อยๆพี่ค่อยๆ
กว่าความห่างบ่นานวันเอ้ยมึงพัดใจหูอ่อนเอาเอาสอนเขาบอนแทน อารมณ์ของไพศาลกลับมานี่
ใส่ลายมัน โอ้ยอย่าเหตุน้อง
อารมณ์ของไพศาลจากว่าหนาวจากว่าอ่อน
ตาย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 
จากว่านายหรือความห่วง
จืน
จนไพศาลลืมตัวทวงอารมณ์บ่มี ใด
อย่าทำน้องหนู
คอยถามพี่ไพ่อย่าไปเอาลมร้อนปานนั่นค่ะพี่
เลยเดินไปฝ่ามือถึนไป
ไอ้ไพศาล
ตายแล้ว
ไอ้เพศอย่างเขาเขาไม่รู้เรื่องเลยไอ้ไพศาล
ตายแล้วอีหนูน้อยกูตายแล้ว
หาเลี้ยงไม่ใช่ตัวมันบ่ฮะ โอ้ยเลยเดินไปฝ่ามือถึนไพศาลยืนบ่หูแน
มาหลานมาเนี่ย
่ อย่า หาความ มาว่าแก่ สดานแท้ แม่นสัมมา
ไล่มันหนีเลยค่ะ คุณไพศาล้ขา
โอ ย อีเวน เอ้ย ยุพา ยิงแบบนี้กูสิเลี้ยงแม่มันหยัง ยิงบ่มีมุนมั่งให้หน้าตากาไปให้สุกกลับไปอยู่บ้านนอกของหน้าน้ำสูพุ่นน่ะบักสำราญก็คือกันฮะมานี่ กูเลี้ยงมึงมาจนน้อยจนไร มึงเห็นบ่อีพ่อบ่อยู่อีแม่บ่อยู่กูก็หักมึงผลสุดท้ายมึงก็ยังได้เมียของกู
ไอ้ไพศาล
ฮะ
เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างคือบ่ให้ผมอธิบายนะ
เอาบอกมาฮะ
เนียน
คันมึงอยากอธิบายบอกมาฮะ
ไอ้ไพศาล พ่อกับแม่เลี้ยงมาแต่น้อยจนใหญ่ ผมไม่เคยคิดขดทรยศไอ้ไพศาล
บอกคิด
แล้วไอ้ไพศาลไปฟังคำพูดไอ้
เมียกูเดี๋ยวยึดทั้งเท่าโดนเนี่ยมันที่เม่นผู้ใดฮะ
เป็นความจริงว่าอ้าว
ฟังความข้างเดียว
ที่เจ้าเล่นกับพี่นางของเจ้าน่ะ
ชีวิตผมมันคมจอ
เหลือศาสตร์ให้
เบิ้งสมิกูรู้แล้วว่าทุกเล่นสู้กันฮะ
พอปั้นเถื่อของบ่อยากพอประเทงต
สำออยสะอิดสะออยื
ม
ท่านเสีย
คิดต่อได้บ่มีลืมคิดต่อได้ประเทงพอพ่อปานโมอยู่ทานไฟ ใจของผมมันหูหอนนอนนั่งมาเป็นสุขข้าวเกิดมา สังมีถูกบ่สวงใจหายสิ้น เฮาคือดินเขาคือป่าสินสตามาไกลห่าง กำอย่างน้องหานี่อยากตายทิ่มในสวงใจได้น้อง
ตายโลดถ้ากันตายโลด
กำอย่างน้อจังใดน้ำจองบ่มีเศร้าเหลื่อยแห้งเฮาทำดีข้าคุณบ่มีจบ
ทำดี ทำดีบ้างไหนฮะทำดีบ้างไหนเวียกการงานก็บ่เคยเฮ็ดซอยกูฮะ
หาใจเย็
ค่าของเฮามีเพียงหน่อยได้แต่นั่งตาลอยซึมเซ่อบ่เห็นปอง
นๆค่อยเว้าค่อยจากัน
กำอย่างน้องน้ำจอง ตาเหลียวมองขึ้นเพิ่งป่า เฮามีค่า ทอแม่สาย
ว่าสมีมึงเป็นลูกผู้ชายมีน้ำหูน้ำตาฮะ มึงบ่เสีย มึงมักหลายบ่สมบัติของเมียกูซะฮะมักซะบ่ฮะ
พี่ไพศาลเอ้ย มันมาเป็นความจริงดอกไอ
เออแมนยุลา
ไอจะจะไปเสือใจคนหลาย บ่เห็นกับหูกับตาไอคือเบาเป็นสันเดี๋ยวนี้ไอ
อยู่พา นึกว่ากูเห็นกับหูกับตาระวางสูกับน้องกูนะ
โอ้
มึงรู้บ่ว่ากูเสียอกเสียใจปานใดหลังจากมาจากเหตุการณ์เหตุงานใหม่ๆกูมาพ่อจังสี่ถ้าพาสบายแบบสี่กูที่เอาอารมณ์ใส่มาบอกกับมึงดีๆแบบนี้อยู่พา
ย
นับตั้งแต่มีเป็นต้นไปสุด
จ้า
พี่ที่ประกาศให้คนรู้ตัวกันไปว่าเฮียนหลังไงหลังนี้นะ พี่ที่บอกไปสุดสายใจสุดสายใจพ่อบอ
ใจละค่ะ
อยู่พา
มึงได้ยินไหมอี
สลับมึงเข้าใจ
เหลือใจเด้
อยู่ค่ะ
มึง แล้วก็แม่มึงแล้วก็แย่ของมึงแล้วก็น้องของมึง สำละบักสำล้านพร้อม โอนให้สุไปอยู่บ้านหลังสวนสุที่พ่อใจบ่ฮะ
โอ๊ยอย่าทำน้องหนู
เวียกงานการสร้างที่พ่อกันไหมฮะ
พี่ไพศาล ขั้นเป็นจังซี่ไอเป็นคนตัดสินใจแล้ว ชาตินี้ยุพามันคงมีกรรมเอง
อดเอาละ
ไอเป็นคนตัดสินใจเสียยุพาไปอยู่ใส่ยุพาก็ไป
ไปอยู่ใส่กันไปอยู่ไปไหม
แต่จำคำยุพาไว้เด้อ ยุพาถึงที่เป็นคนถูกคนจนจำใด
แมน
ยุพาน่ะบ่เคยหลอกบ่เคยตัวเคยตมพี่ไพศาล
แมนอยู่ล่ะ
อยู่ผ้า
ขั้นพี่เสียนผู้อื่นดีกว่ายุพายุพากับบ่าหยังดอกไอ
อีอยู่พา มึงหมายความว่ากูน่ะเป็นคนบ่ดับบ่ดีใส่ลายป้ายสีมึงมันบ่ฮะ
แมน
มึงน่ะเป็นคนบ่ดับบ่ดีเอง ทาสก็คือทาส ขี้ข้าก็คือขี้ข้ามึงจะมีวันเป็นคุณนายไปบ่ได้ดอก
พี่สุดสายใจเออ ยุพาน่ะบ่เคยคิดเลยว่า พี่สุดสายใจก็เป็นลูกแม่ยิ่งคือกันบ่น่าสิใจดำจังซี่
แมนอยู่ล่ะ
ลูกยุพาเกิดมาน่ะเป็นแม่ยิ่ง ยุพากล้าพูดได้เต็มปากแต่ว่า ยุพาน่ะสงสัยคือกันหรือว่าพี่สุดสายใจเป็นคนฆ่าลูกยุพา
แมน
ใครเป็นคนฆ่า
หยุด
ฮะ คนจังไอ้สุดสายใจเนี่ยบ่เคยจะไปทำลายหัวอกหัวใจลูกผู้หญิงคือกันดอก
อยู่พา
มึงไม่ต้องมาดูถูกเลยอีหยกพา
เนื้อเมื่อมันเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างสี่แล้ว ของสุดสิ่งสุดอย่าง สุด มาปลดเอา
ค่ะ ได้เอาละ
โอ้
อย่าหวังว่ามันสิได้ขึ้นไปนะ
ย อย่าเอาต่อคุณพระ เอาไว้มุกคอยไปน้ำเนี้ย
เอาจังซี่
ใส่เพชรสนิทมึงก็ไม่ต้องใส่
นับตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปนะ งาน เวียก บ้านชุดสิ่งสุดอย่างที่อยู่หลังสวน เหตุงานตั้งแต่หกโมงเช้าจนว่าหกโมงแรง
จืน อาจืนสิใส่ให้จืน
เขาให้กินคาบเดียวเข้าใจพ่อมบ่
ว้าย
กินพร้อมอาหารหมาพร้อมนะอยู่พา
พี่ต้องหมออีจืนพี่
เนี่ยมันเดี๋ยว
หลังจากที่สุดไส้หนี้ไส้สินที่พอสูกับแม่สูยืมมายาย
จะได้ใส่
จ้า
เจ้ายืมไปเท่าใดที่แรกฮะ
บ่หลายดอกสองพันห้า
สองพันห้า
จ้า
รับต้นรับดอกแล้วมันเป็นเท่าใด
สามแสนแปด
ป้า
สามแสนแปด
ด
หลังจากเจ้าเหตุงานสามแสนแปดเรียบร้อยแล้วเจ้าจะคืนขึ้นเมื่อบ้านได้เข้าใจบ่ฮะ
ป้า ดผู้ขาสิบ่ตายก่อนบ่เนาะ
เจ้าบล้ำกินนะ บาย
พี่ไพศาลเป็นจังใดสิบ่ให้อยู่พาอยู่นำแม่นบ่อาย
แมน
พอได้ฟังคำเว้า บ่โซเอาเป็นไร ตา ใจขาดลง จางปังโอนอความอากนี้บ่มีมันดอกแก่นสาร
เหลือตูนน้องให้
เดี๋ยวตน
เมียนหรือตัว
ลืมไปหมดทุกด้า
มึงก็คือ
โอ๊ย
นตั้งแต่ก่อนเคยถนอม
อย่าทำหนูนะ
พี่ผัวมึงนั่งอยู่เพียมามึงก็คือกันไปเฮ็ดงานซอยเขาใส่หนี่ซอยเขาพร้อม
คิดบ่เห็นคำอากผ่านมา เด็กเลือ
โอ้ยกูเหลือใจดิ
วังเป็นใต้น้ำเจ้าเขากะบ่ว่า
โอ้เราอยู่พระเอ้ยเป็นกรรมเป็นเวรของเฮาลูก
พาไปใจ น้องบ่ยานใจนั้นขอบหักเดียว
คุณพระใจร้าย
คนมันดีซ้ำนั่นนะมึง
ใจบ่เคยลดเลี้ยวคงกดคือเสา
สิสอนแม่นยัง
อ่านทะเลแสนเลิก เสียกอยากลงกับหัว
อย่ามาหาคำแก้ตัวอยู่นี่นะไปบักสำราญขึ้นกันไป
โอ้มันเหงาหนาเตือนเหมือนลงได้เข้าเพอ
อดเอาละ
อาอยากมาบาดใจคนมนุษย์เนี่ย สุดท้าแต่สิจาก
หายอยู่
อายคนเดิม
แล้วแต่เพิ่นสิว่า
พี่ไปสารเลย กันบ่เอาอยู่พาก็บ่เป็นหยังดอกอาย ยุพาคิดว่าชาตินี้ยุพาคงมีกรรมเอง หนี้สินมีทุกบาททุกสตางค์ยุพาสิไปใส่หนี้ใส่สินเอง
ดีที่มึงยังรู้ว่าจะหาเงินใส่หนี้ใส่สินขึ้นสุด เมื่อนี้พี่มาเช็ดงานมีเมียพี่อารมณ์เสียเจิ้น
จ้าจ้าจ้า
อารมณ์เสียที่สุดเลยเมื่อนี้เข้าใจบ่
ค่ะ
เอาสิ กูสิให้สูน่ะลงจากแค่หลังนี้ไปอยู่กระท่อมสวนสวน หลังจากที่สูเฮ็ดงานเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เงินหมดหนี้หมดสินแล้วสูจะกลับขึ้นบ้านได้ ให้สูไปเฮ็ดงานอยู่พุ่น เขากินเวลาเดียวที่กูบอกบักสำราญก็คือกันมึงอย่าถือว่าเป็น
ตายคัก
น้องกูนะ
ไอ้ไพศาล
ต่อจากนี้ไปกูกับมึงสองคนพี่น้องขาดกัน กู ก็สิบ่เอิ้นว่ามึงน้อง แล้วมึงก็จะมาเอิ้นว่ากูพี่กันแล้วกันเจิ้น
จ้า
อารมณ์เสียไป
ไปเจิ้น
โอ้ย
ๆโอ้ย
หาอยู่บ้านหลังสวนหาเลี้ยงหมาเลี้ยงหมูสู
ปวดหมูกัน อีห่านี่เนาะโอ้ยบ่แม่นกูศูนย์ละติเดี๋ยวบ่แม่นกูศูนย์ละติบัดเนี้ย
คุณอยู่พา
เอาเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยศูนย์มึงอย่ามาเก่าอยู่นี่
พี่นางขอโทษหลายๆ
ป้าโท
บอกเป็นอย่างหรอกคุณ
มาเฮ็ดน้องกูคักแท้
พี่อยู่ภาพบ่คิดเลยว่ามันสิเป็นจังซี่
เบิ่งดูลูก
มาศูนย์คักแท้
ตอนหัวคำลูกพี่นางก็ดีดี เป็นลูกผู้ชายสมัยตอนนี้มาตายคือเป็นลูกผู้หญิง
ลูกขึ้นลูกหลามีหยังก็ไปเว้าจากันกระท่อมน้อยพวกเขาไปอยู่พุ่น
พี่นาง เมื่อนี้มีเรื่องอย่างพี่นางก็บ่ต้องไปตอบไปโตเขาดอก เพิ่นให้เพจเวียกเฮ็ดให้อยู่ทาง หลังสวน ก็ไปก่อน
ไหนล่ะ
มือข้างหน้าไอ้ไพศาลเพิ่นใจดีเพิ่นสินำไปเอาเจ้าคือเก่านั่นเราค่อยว่าไปพี่นางไป
ค่อยว่ากันไหม
บ่ให้อยู่ก็บ่อยู่แม่หีมันละไป
ไปพี่นางไป
น่าไม่อยากเลยเบิ่งลูกเบิ่งหลานบ่ดี
โอ้ยเหลือตัวน้องกูดิ
ไปเข้าไปอยู่หลังสวน
อืมไป
จากวันกลายเป็นเดือนจากเดือนกลายเป็นปีพี่น้องหลังจากที่คุณนายสุดสายใจว่างแผนเอาลูกของไปเปลี่ยนกับลูกคุณยุพาพี่น้องตอนนี้เด็กน้อยทั้งสามคนกันไว้ได้ยังไงแล้วพี่น้องนิทานเรื่องนี้สิเป็นยังไงฉากนี้พบและสัมผัสกับกุมารน้อยๆลูกของยุพาในนิทานเรื่องน้ำตานางทาสพี่น้อง
ผู้ฟังเอ้ยเพิ่นยังว่าสะเพบุญญาตาวาสันนีพลามียังอยู่ใส หมอลำฟ้านานาภัยลำมันได้สว่างแกงมาถึงบ้านกะคำแล ออกรถมาแต่ก่อนแกง โชเฟอร์แกงมาไล่หมุนโชเฟอร์จับมาไล่บนจนเหงื่อสมชะลมพื้น ฝืนใจลงหยับคันเร่งจนเบิดไม้บ่ได้จม หนทางเปียวเป็นทิวทงแผ่นดินลงจนลำย่อเศร้าอ่อนล่อบัดแลลอย อุบัติภัยแต่ละน้อยบ่หอนคอยค่อยประสบอุบัติภัยบ่พันพบทุกทุกคนยังคงที่ เป็นเพราะบารมีท่านกุศลทานที่ท่านก่อ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่